ต้นฉบับคลิปจากเดียด็อกเตอร์แต่เสียงภาคไทยโดยควนโดครับผมแม่งเอ้ย ภาคคนแม่งง่ายกว่าภาคอนิเมะเยอะเลยว่ะ เกมที่สองขนมน้ำตาลเริ่มนะบัดนี้ว้าวฉันชอบเกมขนมน้ำตาลฮะ
ขอโทษด้วยนะที่มาช้าบังเอิญต้องไปชงนมให้ไอเด็กไม่มีแม่
มึงอีกแล้วเหรอ
อุ้ยเหรอ
ตายยากตายเย็นจริงนะมึงไอ้เชี่ย
โอ้คุณพระได้รูปดาว
โอ้เฮียลูกปลาหมึกเห็นแล้วเงียนเลย
ได้สามเหลี่ยมรอดละกูนะ
เฮ้ยได้สักทีขนมที่เราโปรดปรานอืมจะได้รูปอะไรนะเออไอ้เฮียลิกโลกวนตีไล่เฮียผู้คุมเกม
ตายเบิดแน่วางจากหน้าวันไหนน้องรู้ไหมพี่จะไปจังหวะ
ต้องคุยหน่อยละเฮ้ยอ่ะแม่งเสือกใส่หูฟังทำงานไอ้เฮียใส่หูฟังทำงานแล้วมึงเกมเลียน้ำตาลจับเวลาได้
แม่งได้รูปล่มส้นตีนจริงอย่างยากเลยเหมือนเห็นปลายตีนใครมาอยู่ตรงหน้า
อุ้ยมองหน้าหาพ่อง
ว้าวขอโทษครับ
ดีนะแม่งไม่กวนตีนไม่ให้ตัวที่แล้วอืม
คอยคอยต้องคอยคอยจึ๊กอะชิบหายแล้วไง
ว่าไม่รอด
<laughs> เดี๋ยวก่อนครับเฮียได้โปรดปล่อยผมไปนะ
ไม่
เฮ้ยตายแล้วหนึ่งคนสไลด์มาให้ดูว่ากูตายแล้ว <laughs> มีคนตายอีกแล้วอุ๊ยชิบหายแล้วไงเออ
หืม เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงคนทำขนมน้ำตาลแตกเหรอวะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวขอโทษเดี๋ยวขอโทษอย่าทำอย่าเดี๋ยว
เฮ้ยมึงอะ
ว่าไงคะ
ใครอนุญาตให้มึงใช้มือแกะขนมน้ำตาลวะ
เออไม่ใช้มือใจใช้ตีหรือไง
ใครบอกให้มึงเถียง อุ้ยผ่านมาครึ่งทางแล้วพักเบรกด้วยการดื่มนมอืม
คุณโฮมครับ
อุ้ยเฮียตกใจหมดมีอะไร
เอ่อคุณ Homelander ครับผมขอถามอะไรหน่อยได้ปะ
จะถามคำถามฉันเหรอได้สิทำไมจะไม่ได้แล้วแต่ต้องทดสอบกันก่อนนะ
ทดสอบอะไรเหรอครับ
ว่ามึงจะรอดไหมไง
ถามนิดเดียวมันยิงกูไปเดทไอ้ด้วนเลย
เอาละคราวนี้ถอดหน้ากากมึงออกด้วย
เออได้ครับ
อยากเห็นหน้าว่าใครว่าแม่งกล้าตั้งคำถามกับโฮมแลนเดอร์
สบายขึ้นเยอะเลย
ไอ้เหี้ยมึงอีกแล้วเหรอ
แค่อยากถามว่ารู้สึกยังไงเหรอที่ได้แดกนมไอ้เด็กไม่มีแม่
แม่งถามจี้ปมอีกแล้วไอ้กูกูไม่ได้แดกนมสักหน่อย
โอ้ตอแหลได้ใจ
เลิก
ตอแหลสักทีแต่นะ Homelander นี่มัน Squid Game ไม่ใช่สายลับจับตุ๊ดโตเป็นควายจนหมาเลียตูดไม่ถึงแล้วยังจะแดกนมเป็นเด็กประถมอยู่อีกอุ้ยอุ้ยซึมเชียวไม่ลองนะเด็กดี
ไม่ ไม่ แกมันเหี้ยชอบบูลลี่คนอื่น
แล้วไงจะฟ้องแม่ไหมอุ้ยลืมไปมึงไม่มีแม่
ไอ้เหี้ยนี่
มันจี้นะผิดปกติโอ้โอ้ my back เอาหลังหักเอา
นี่แหละจุดจบไว้พวกชอบบูลลี่คนอื่น